สวัสดีครับวันนี้พบกับของเล่น เกมแนวเบ็ดตกปลาอีกครั้งนะครับแต่คราวนี้ไม่ได้ตกปลาแล้วครับแต่เป็นการตกมังกรครับในชื่อของ AR Dragon Hunting Real นะครับเป็นเกมที่เราจะตกมังกรกันนะนี่ก็ใช้คันเบ็ดตกปลาเป็นรูปมังกรสายฟ้านะครับเพื่อจับมังกรกันนั่นเอง และมี AR ด้วยแสดงว่ามีการสแกนนะครับก็เขาบอกว่าในเรื่องราวของปี 448 อะไรประมาณนี้เนาะมนุษย์เราก็จะมีการจับมังกรได้นะครับ พยายามเก็บอัลบั้มให้ complete นั่นเองนะนี่ก็คือเรื่องราวประมาณนี้นะครับ ตัวรายละเอียดคู่มือก็ภาษาญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวเราจะไปมั่วกันดีกว่าว่าเล่นยังไงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเล่นคล้ายๆกับตัวของเวอร์ชันตกปลาปกตินะเดี๋ยวเรามามั่วกันเลยดีกว่านะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่เป็นไงล่ะภาพสีด้วย Dragon Hunting Real ไปปี 2012 นะครับ ปึ๊บคือเกมนี้13 ปีที่แล้วนะแต่ยังดูล้ำอยู่เลยนี่อันนี้ save ของเพื่อนผมนะก็เดี๋ยวเราไปเล่น save เพื่อนดีกว่าขี้เกียจเล่นเองนะครับ มี Story Mode Hunting Mode AR Mode แล้วก็ Option ป่ะอัลบั้มนี่เพื่อนผมเก็บอะไรได้บ้างมาดูกัน มีตัวนี้นะครับ กากา Devil Frog นะครับผมมีทั้งS กับ B กับ S นะผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับเป็น rank หรือเปล่าอ๋อ บางตัวน่าจะมีแค่ S กับ ขวานะน่าจะเป็น Silver ละมั้ง นี่มีแต่ Gold นี่เป็น Silver อ๋อนี่ก็คือพวกเราต้องมานั่งสะสมตัว พวกนี้ครับให้ครบอัลบั้ม ตะกี้เขาเขียนว่ามีกี่ตัวนะ ไม่ได้เขียนไว้ปะตรงนี้นะ complete ไว้นะ ไม่แน่ใจว่ามีกี่สิบแบบนะครับ ก็นี่คือบางตัวอาจจะมีบรอนซ์กับ silver นะยังไม่ได้โกนั่นเองนะโอเค เราก็ลองทดสอบการเล่นดีกว่าครับมี item ด้วยเหรอ อ๋อคันเบด มา ตอนนี้ต้องเล่นเนื้อเรื่องสินะ ครับกดเล่นต่อจากเดิมแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาว่าเพื่อนผมเล่นถึงไหนไม่รู้นะครับเรามาลองมั่วกันดีกว่า อ๋อมีเนื้อเรื่องด้วย นิโด อิ มาใช้ Thunderbolt ครับอาวุธแรก โอเคอันนี้เป็นภาพ AR จริงนะคือสแกนเขาสแกนจริงเนี่ยคือเขาจะมีแบบเห็นของจริงนะเอ้ยไอจุดเขียวๆนี่น่าจะเป็นมังกรป่ะเดี๋ยวนะ กดตรงนี้นะครับ เราจะเข้าสู่เกม Start นะครับผม แล้วก็เลือกว่าจะตีมังกรที่ไหนเหรอเนี่ยตรงนี้มีมังกรอยู่ป่ะเนี่ยก็ตีตรงนี้สิ แล้วนี่คือลูกที่จะขว้างนะครับผมเราจะใช้วิธีการกดปุ่มนี้ค้างแล้วก็สะบัดนะครับ เนี่ยมันจะขว้างไปฟื้495 เมตร สแกนแล้วครับ เฮ้ยติด ไม่ติดช้าไป พอมันจึ๊กจึ๊กให้สะบัดขึ้นมาครับก็จะจับมังกรได้ โอ้โหอุ้ยอะไรอ่ะมันโจมตีเราได้ด้วยเหรอ โอ้ย เอ้า เฮ้ยโอ้โหฝืดเลย เอ๊ะตะกี้มันฝืดเพราะอะไรวะแป๊บนึงนะ ผมขันแน่นไปวะตอนนี้ฝืด อ้าวมีผ้าด้วยอ่ะวืดได้ด้วยเหรอ โอ้ เอ้าเส้นตึงแป๊บนึงนะครับ ทำไมเส้นมันตึงล่ะเดี๋ยวต้องกดยังไงปลดล็อกเหรอ เนี่ยมันตึงแล้วอ่ะ อ๋อมันกลับมาไม่ตึงแล้วอ๋อระบบมันเป็นระบบของมัน ยังไงแล้วผมต้องทำไง ค่อยๆสาวเหรอ น่าจะเหมือนการตกปลาปกติอะครับ อ๋อคือถ้าผมอะ เนี่ยคือผมลากแบบให้มันแดงอะมันก็จะแบบ ฝืดและไอเนี้ยก็จะตึงครับอ๋อระบบเส้นโอ้ระบบเอ็นเขาเจ๋งนะ เหมือนแล้วเราได้ตกปลาจริงๆไอ้ตกมังกรจริงๆครับ นี่ก็สบายๆนะไม่ยากเท่าไหร่ครับ ถ้าเขาไม่ขึ้นตัวแดงแบบนี้ตะกี้โจมตีใส่เราอ่ะก็สบาย แต่มันมี timing ด้วยนะเนี่ยมี time ด้วยนะครับ สบายแล้ว จับได้แล้ว มังกรตัวใหม่ไหมอุ้ย ไอออนคาส 5,000 กว่าแต้มเนี่ยโอเคนะครับอ่ะแล้วเล่นต้องเล่นถึงกี่เมื่อไหร่เนี่ย โอเคเอาใหม่นะตะกี้เรารู้วิธีแล้ว มา เตรียมเลย ไม่ทัน มา ดูสิ โอ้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  โอ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ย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  แล้วผมต้องทำไงกับมันอ่ะมาเอามิสเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วเส้นก็ตึงด้วยเนี่ยพอเขเนี่ยตัวนี้ก็ตึงเลยครับอ้าว แล้วยังไงวะ ตึงเลยอ่ะเขาไม่ reset กลับให้ผมด้วยนะต้องรอตัวใหม่มามั้ง สแกนนานเลยฮะ เนี่ยฝืดอ่ะโอเคกลับมาได้แล้ว ไม่ได้พี่จังหวะครับพี่จังหวะ มาแล้วมา ตัวอะไร คือเราควรจะต้องหมุนไปเรื่อยๆหรือเปล่าแต่ตัวที่โจมตีตะกี้โจมตียังไงอะ เนี่ยแหละ ข้อเสียของการไม่อ่านคู่มือครับเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะป้องกันมันยังไงครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วด้วย ผมจะได้แค่ตัวเดียวตัวเดียวมั้ง รีบหน่อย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 เอ้ยเอ้ย เฮ้ยโดนล็อก โหคันเบ็ดมันล็อกด้วยผมหมุนไม่ติดตะเกีย รีบมากก็ไม่ได้ครับ หรือผมใช้อาวุธห่วยนะ Thunderbolt เองเนาะอันแรกสุดด้วย จะทันไหมเนี่ย ทันแหละ จบแล้วโอเคได้ตัวอะไรครับ ตัวเดิม อะไรได้ตัวเดิม แปลว่าตะกี้ผมยังไม่มีนะคราวนี้ก็คือได้ซ้ำ พอแล้วได้ไหม อ๋อเลือกได้นี่นะ เนี่ยก็เลือกของดีสุดดิดราก้อนโบเลย ไหนมาดูซิมันดีจริงไหม อยู่ทางซ้ายใช่ไหม นี่ตรงนี้มา แต่เวลาเหลือแค่นั้นผมจะจับได้ไหมเนี่ย ไม่ติด มาละ มา โอ๊ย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  ผมจะจบเอ้า อะไรอ่ะแล้วผมจะโจมตีป้องกันมันยังไงอ่ะ ว้าแพ้แล้วเนี่ย มันต้องมีวิธีป้องกันสิ ไอตัวนี้ไม่ทันอยู่แล้วล่ะแต่ก็ให้มันหมดเวลาไปแล้วครับ Miss Game over ไม่ได้ครับเดี๋ยวนะผมต้องไปเรียนรู้วิธีเล่นอีกทีนึงก่อน เพราะว่าตัวไม่เก่งอะได้แต่พอตัวเก่งปุ๊บผมไม่ได้เลยครับเดี๋ยวผมขอเปิดคู่มือดูแป๊บหนึ่งฮะว่า เอ๊ะมันต้องกดยังไงคือตอนที่มอนกงกรมันโจมตีมาเนี่ย เขามีวิธีการตั้งรับยังไง นี่ ไม่มีนะผมกำลังดูคู่มืออยู่ว่ามันมีบอกไหมเนี่ยมันก็บอกว่าให้ timing แล้วก็กด แล้วก็ battle นะครับเดี๋ยวขอดูซิว่ามีอะไรระบุไว้ไหมอันนี้ไม่ใช่ Special Mission มี Special Mission ด้วยนะ อัลบั้มอ๋อเนี่ยมี40ตัวนะครับ ตอน battle เนี่ยมันจะหลบไอ้ damage ยังไงวะ เนี่ยมันต้องมีแบบโดนล็อกอย่างนี้แล้วก็ snap กลับสะบัดกลับมาแต่ว่าปัญหาคือ อ๋อนี่หรือเปล่า หรือมันต้องโยกขึ้นโยกลงด้วย ไม่ใช่แค่หมุนอย่างเดียวเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ เดี๋ยวผมลองทดสอบดีกว่า นี่ไปโกเลย มา ให้มันรู้กันไปว่าเราจะจับไม่ได้ มา มา ช่วยได้ไหม โอ๊ย ลองดูผมพอลองหมุนเร็วๆดู หลบมา ไม่รู้เกี่ยวไหมนะ ไอตัวนี้แก เอาไม่ใช่นี่หว่าตัวอ่ะไม่ใช่ว่ะไม่น่าใช่หลักการนี้เดี๋ยวกันนะ หรือว่ามันใช่วะ อ๋อนี่ไงผมได้ครบแล้ว ไอ้ทั้ง B ทั้ง S ทั้ง G ก็คือตัวนี้มันออกมาบ่อยเนี่ยDevil Fox เนี่ย อ๋อก็คือทุกตัวเขาจะมี3แรง แล้วตะกี้ผมได้ตัวไหนมามังกรสีทองไอ้สีเงินตะกี้ ตัวนี้ปะ ไม่ใช่ อ๋อตัวนี้ตัวนี้ มันได้เท่าไหร่อ่ะ9เดี๋ยวนะ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63ต้อง63แบบเนี่ย นั่นนะเขียน40แปลว่า40มมั้ง มาผมมาลองแก้มือดูครับอีกทีนึง ถ้าเกิดเราใช้วิธีการสะบัดตะกี้จะช่วยได้ไหม มา ซ้ายใช่ไหมมา เกมสตาร์ท ตรงนี้สินะ ขว้าง อาจารย์ มาผมจะสู้กับมังกรแล้ว ไม่ใช่ มา ดูซิมา ใช่ด้วยครับ เราต้องสะบัดหลบมัน ถ้าไม่สะบัดก็คือมันจะโจมตีเราครับ โอ้โห ชีวิต เนี่ยผมสะบัดตลอดเลยครับ ได้แล้ว ก็ไม่จะอัดตัวเดิมนี่หว่า ไม่ใช่สิ ตัวที่มันเก่งๆตะกี้ที่มันโจมตีผมซิ ตัวนี้ผมเคยจับได้แล้ว ผมไม่เอาออก แต่ว่าไอ้สะบัดเนี่ยช่วยได้จริงครับ ต้องสะบัดสู้ครับ เฮ้ยพลาด มา คือแดงเมื่อไหร่ต้องหมุนเลยอะครับ เย่ตัวเดิมมะเนี่ย ไอ้ตัวใหม่แต่ว่าเคยได้แล้ว เดสอาโรย อาโรย ไป แต่ผมก็รู้หลักการแล้วมา มา ผมทำแบบนี้ <laughs> อันนี้คือวิธีขี้โกงนะครับเพื่อทุกคนอาจจะดูลายตานิดนึงนะคือผมอะทำการวิธีการคือ สะบัดมันไปด้วยแล้วก็หมุนไปด้วยครับมันเป็นท่ามันจะเป็นท่าอย่างนี้งึกงักงึกงักอย่างนี้ ทำให้ทุกคนใส่ลายตานิดนึงนะปวดตานิดนึงนะครับไม่ควรทำวิธีนี้เนาะ แต่มันดันวิธีที่ได้ผลดีไง ต้องได้ตัวดีๆบ้างดิ ตัวนี้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ เนี่ยมันต้องทำเงี้ย อันนี้คือวิธีขี้โกงผมนะ นี่เป็นไงล่ะตัวใหม่อ้าวซ้ำ เมทัล โฮลุกาลูลูอะไรสักอย่างไม่รู้ หรือโวคาโนไม่รู้ ก็คือใช้วิธีการแบบ ขี้โกงก็คือหมุนรัวๆครับ มาทำให้ตายเหมือนเดิมปวดตานิดนึงครับ จริงผมทำแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันจะเสียเวลาหน่อยก็คือ อ้าวตัวเดิมอีกแล้ว เมทัลโวลคาโนนะครับผม เวลาเหลืออีกครับมาจับอีก ขออภัยนะครับผมถ้าใครทานข้าวอยู่นะอาจจะมีการแบบ ลายตาบ้างนะผมต้องเก็บตัวสีเหลืองฮะเนี่ยไอ้เหลืองๆเนี้ย เนี่ยตัวเหลืองๆน่าจะเป็นตัวดี โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลกได้แล้ว Special Mission นี่ อะไรวะ5เขา Battle 20คืออะไรอ่ะ อ้าว Miss อ้าว แปวแววคืออะไรวะเมื่อกี้ ไม่รู้ด้วยครับ อ่านไม่ออกครับ เขาเขียนว่า5เขาอะไร20ไม่รู้อ่ะ แล้วผมจะจับได้ไหมเนี่ย ขออภัยนะครับ เอาสารอาหารเย็นนะตอนนี้ หรือเอาสารอาหารเที่ยง เก็ตแล้วจบ นี่ตัวใหม่อ้าวซ้ำ หมดเวลา game over ครับ หาไม่ผ่านต้องทำ Special Mission ตะกี้ให้ผ่านครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมขอไม่น่าไปศึกษาก่อน เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ เพราะว่าผมอ่านไม่ทันตะกี้ไม่รู้ว่า Special Mission อ่ะคืออะไรครับ เดี๋ยวมาต่อกันเนาะว่าตัว Special Mission คืออะไรเดี๋ยวผมจะกลับมาโชว์ให้ดูนะตอนนั้นเลยดีกว่าว่าผมอะไป Special Mission ได้แล้วหรือเปล่านะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวตัด part ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูว่า ผมไป Special Mission ได้ยังไงนะครับผม มันแปลว่าอะไรด้วยแหละ ไปชมกันครับ Special Mission เขาบอกว่าให้เรานะครับ หมุนนะอ้าวนี่อะไรเนี่ย ไม่รู้ผมหมุนไม่มั่วไปก่อน อ้าว จับได้แล้ว ตัวโอ้โห คือมันจะมีเงื่อนไขแปลกๆครับคราวที่แล้วเนี่ยผมไปดูมานะตะกี้นะ ผมตัดคลิปใช่ไหมอ้าวเคลียร์แล้วนะครับผม คือมันจะขึ้นว่าให้เราอ่ะหมุนที่จับ 20 ครั้งใน 5 วินาทีครับตะกี้เงื่อนไขคนละแบบ แต่ผ่านแล้วครับ ไปตัวถัดไปแล้ว อ๋อ มันมี Special Mission ด้วยนี่ save ป่ะ save เหอะ เฮ้ย ได้อะไรใหม่ Golden Bowl นะครับผม AR Mode นะครับ นี่ หุยสู้บอสเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ อ้าว จบเกมแล้วเหรอ เกมเคลียร์แล้ว อ้าว แปลว่าเพื่อนผมเล่นถึงด่านสุดท้ายแล้วนี่หว่า คือผมโหลด save จากเพื่อนมาใช่ไหมแล้วขาดแค่ด่านนี้ด่านสุดท้ายครับเขามีเงื่อนไขอะไรสักอย่างอ่ะ ผมอ่านไม่ออกหรอก แต่ว่ารอบแรกอ่ะ ผมเจอว่ามันบอกว่าเป็นให้เราอะครับทำการหมุน 20 ครั้งใน 5 วิ แล้วผมลองทำแล้วแล้วมันไม่ได้ครับ คือมันพลาดไม่รู้พลาดตรงไหนเหมือนกัน แต่ว่ารอบตะเกียเงื่อนไขมันอีกคนละแบบครับ ซึ่งมันก็สามารถที่จะชนะได้เหมือนกันคือผมก็หมุนและสะบัดไปด้วย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการหมุนและสะบัดละมั้ง ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปดูหน่อยครับว่าที่มันเขียนไว้อะเขียนยังไงแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังสักครู่ครับ สรุปลองไปกดใช้ดูอ่านไม่ออกเหมือนเดิม <laughs> มันเขียนหลังกลับ 5 วิอันน่าจะเป็นเรื่องการสะบัดละมั้ง 5 วิได้ 10 ครั้งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตะเกียมันดันผ่านได้พอดีนะครับ ก็เพื่อนผมเล่นถึงด่านสุดท้ายแล้ว ผมมาปิดเกมให้เนาะสวยๆนะครับ ก็ไม่ต้องเล่นเอง <laughs> นะอัลบั้มก็ได้ตัวสุดท้ายมานะตัวไหนมังกรทอง นี่อ๋อตัวนี้อยู่นี่นี่ อ้าวกดเลย ผมก็ยังไม่รู้เงื่อนไขมันอยู่ดีนะ ว่ายังไงนะครับ เนี่ย 9999 เลยดีกว่า สุดยอดไปเลยนะครับ เขาชื่ออะไรเนี่ย โออุกอนริวนะครับผม โอกอนริวมั้งนะครับ ก็มีชื่อเท่ๆหลายตัวนะมังกรนะครับ เป็นเกมจับมังกรที่น่าสนใจดีครับ ก็คือ ลูกเล่นเขามีเยอะ แล้วก็ตะกี้อ้าวลืมกดดู item หน่อย เนี่ยได้อันที่7มาอันที่8ปลดจากไหนเนี่ย เขาบอก AR mode ด้วยนะ เนี่ย มีคำว่า AR mode ด้วยนะ แสดงว่าน่าจะจับมังกรใน AR mode ได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู AR mode กันดีกว่า บอนก็ได้ อันนี้คือจอจริงของผมนะ สแกน มีไหม Hunting อะไรอะ Hunting มา ไม่ติด มาฮิตแล้วมาทำไม่ตายสุดยอดผมครับ ทำไม่ตาย เกี่ยวควงสว่าน Spiral Fishing นี่เสร็จแล้ว เฮ้ย ตัวใหม่ ไหมอ้าวไม่ใช่ครับ เพื่อนผมได้แล้วครับ Metal Meteor เมดันน่าจะเป็นเมดันมากกว่า โอเคครับ น่าจะประมาณนี้ AR mode เนาะ Hunting mode ก็คือเป็นโหมดล่านะครับผมก็ไปหาตัวใหม่ๆ แล้วก็ Story mode นะครับ ซึ่งผมมันน่าจะจบแล้วล่ะ มีแค่นี้แหละ แล้วก็เล่นด่านสุดท้ายพอดีตะกี้เนาะก็จบพอดี แต่ผมสงสัยนิดนึงอะ มันขึ้นว่า Silver อะมันต้องมีอีกปะ หมายถึงว่า ตรงนี้เป็น Silver มันต้องมีไปโกได้อีกป่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่เป็นไรฮะ เราไป Hunting สักครั้งแล้วกันครับ ปิดท้ายครับมา เมืองไหนตัวนี้เราเคยไปแล้วใช่ไหมเราไปเมืองแรกเราไม่เคยไปดีกว่า ผมไม่เคยไปเมืองที่ ผมไม่เคยเล่นเนาะอันนั้นเพื่อนผมเป็นคนเล่นไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอสแกนแป๊บหนึ่งฮะ เฮ้ย ตรงนี้แหละ อยู่บนขวาใช่ไหมมา อ๋อ ทะเลทราย ไป ชวา เฮ้ย เฮ้ย ไม่ติด มาฮิตโต อันนี้ตอบธรรมดาได้ไหมด่านง่ายเนี่ย โอ้โห easy มากครับ เขียวขนาดนี้ผมหมุนจะยาวๆเลยอะ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันง่ายก็คือง่ายจริงอะ เนี่ยจะจบอยู่แล้วไม่แดงเลย easy easy ครับผม ตัวนี้เพื่อนผมมีแล้วนะ อันนี้มันมังกรเหรอ เหมือนแมงปอเลย <laughs> โอเค นะ ผมว่าก็สนุกดีกับการตามหา monster นะครับ มังกรให้ครบนะ แต่ว่าเงื่อนไขการตามหา ผมว่าอาจต้องมีวิธีการใช้เบ็ดตกปลาหลายๆแบบบ้าง แล้วก็ตัวของ เนี่ย ตัวบางตัวก็เพื่อนผมยังไม่ได้ไหมแสดงว่าบางตัวมันอาจจะมีเงื่อนไขของการจับที่ยากกว่า หรือว่าบางตัวที่เป็นเงื่อนไขของการใช้เบ็ด จำเพาะชนิดถึงจะจับได้นะครับ อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะลองอีกสักอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ไปที่โกใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปเมืองที่ยากที่สุดเหมือนเดิม ไอ้แมวเดี๋ยวผมเบื่อแล้ว ไปทะเลดีกว่า แล้วเราก็ใช้อันนี้ ตรงนั้นพอดีเลยสวยสวยงามสวยงาม ฮึบ อ้าว รอบนี้ไม่มี คือมันจะมี monster rare อยู่อะถ้าจุดเขียวๆน่าจะเป็นตัว rare ครับ ถ้าเราไปตกตัว rare ได้น่าจะดีกว่า เหมือนเราต้องพยายาม scanning แล้วหาตัว rare ให้เจอครับ แล้วก็ไปตำแหน่งที่มีตัว rare ตกมา ไม่งั้นเราก็จะได้ตัวธรรมดาครับ มา ตัวนี้ก็ไม่น่ายากมั้งอุ้ย เก่งเว้ย อวสานอาหารเย็นอีกแล้ว จับได้แล้ว เฮ้ย ซ้ำไหม ซ้ำครับ โอเค ถ้าเราไม่ไปที่ที่มันมีจุดเขียวนะ ผมว่าไม่มีทางได้อะผมต้องสแกนก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเค ผมสแกนแล้ว เขาบอกปลาดีอยู่ทางขวาครับ มา แถวนี้แหละ มา ไปลึกหน่อย เดี๋ยวผมจะรอดูว่ามีฟ้าผ่าแวบๆเปล่า แปลว่าตัวแร ตัวธรรมดาเราจะไม่เอานะครับ ไม่เอา ไม่เอา เอ้ย เอ้ย ตะกี้ไง ตะกี้ของดี ตัวของดีมันไม่มา อ่ะ มาแล้ว ตัวนี้ป่ะ ตัวนี้ของดีไหม อวสานอาหารเที่ยง เย่ตัวใหม่ไหม ซ้ำแน่เลยเห็นไหมว่าแล้ว มันต้องมีตำแหน่งที่มันแบบมันใช่ด้วยอ่ะผมว่านะ ขออีกตัวแล้วกันครับ ปิดท้ายคลิปปิดท้ายคลิป แต่เดี๋ยวนี้โลกเทคโนโลยีไปไกลฮะเราสามารถที่จะ search หาข้อมูลได้นะผมว่า ในอินเทอร์เน็ตน่าจะมีข้อมูลอยู่นะว่าต้องใช้อะไรในการตกยังไงบ้าง อันนี้ผมก็มั่วๆถั่วๆไปครับ มา เฮ้ยโจอ่ะ เอาเรา ตัวใหม่ไหม นี่เป็นไงล่ะสาม เศร้าเลยเหงาเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ AR Dragon Hunting Real นะผมมาบอกว่าเกมนี้นี่ไอเดียหลายๆอย่างเจ๋งมากนะครับสนุกมากนะผมบอกเลยว่า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงนะครับตรงนี้ ถ้าใครชอบก็ลองซื้อหามาดูครับผมว่าไม่แน่ใจว่ายังพอหาได้ไหมนะแต่น่าจะหาได้แหละเพราะว่าเกมมันก็10 กว่าปีแล้วแต่ว่า น่าจะมีคนปล่อยอยู่ครับเพราะว่าไอเดียเกมก็ยังไม่ล้าสมัยนะคือเทคโนโลยีเนี่ย ในช่วงตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นมาครับ 2010 เนี่ยคือมันก็ล้ำมากๆแล้วแล้วก็ปัจจุบันนะผมว่าของแบบนี้มันควรค่าการสะสมมากเลยคือ มันเป็นนวัตกรรมกึ่งเล่นได้นะครับทำให้สนุกมากๆแล้วก็เล่นไม่รู้เบื่อเลยถ้าเกิดว่าเราชอบเกมแนวตกปลานั่นเองนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะคอยจำชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ AR Dragon Hunting Real บ๊ายบาย